หมดนะมันไม่เลือกเลยนะเนี่ย
โดนหมด เราว่าอนาจารว่าโหดแล้วนะทุกเพศทุกวัยรองเท้าแตะกินตีนนี่มันก็ทุกเพศทุกวัย
มันจะมีอยู่คนหนึ่งกินไม่ได้
โอ้ยน้ำตาจะไหล
พี่กิ้งเชื่อไหม
ทำไมอ่ะ
มันจะมีอยู่คนหนึ่งในโลกนี้ที่ใส่รองเท้าแบบนี้แล้วจะกินไม่ได้
ทำไมเพราะอะไร
พี่ต้น
ทำไมอ่ะ
ขาเท่านี้
คนนั้นไม่ใช่หมูป่า
ช้างเช้า
พยายามกินแล้วพยายามจะกินแล้ว
ไม่ได้เป็นโรคนะครับ
แต่เขมือบไม่เข้า
โอ้ยขอโทษที่ขำโกรธพี่หรือเปล่าเนี่ย
ครับ
แต่เวลาเห็นนะคุณผู้ชมเอาจริงตลกนะ
ดูแล้วขำนะ
คือเราตลกที่เขามีความพยายามในการจะถอดออกแล้วคนเดียวเอาไม่ออกจริงๆนะ
มัน
ต้องช่วยกันทั้งแก๊งอ่ะ
ไม่คือมันเวลาออกต้องให้มันอยู่ในสภาพที่เราสามารถใส่ต่อได้ไงมันเลยต้องใช้ความละเมียดละไม
ค่ะ
รองเท้าแตะกิน
ก็คือถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนน่ะพี่กิ้งเคยเจอเหตุการณ์แต่เมื่อก่อนเขาใส่เป็นหูหนีบใช่ป่ะมันไม่กินไงพอแพทย์ปุ๊บหูขาด แล้วมันใส่เดินกลับบ้านไม่ได้ไอ้แบบเนี้ยมันยังพอที่จะแบบสวมเข้าไปหูไม่ขาดแน่นอนแต่ปรากฏว่ามันก็กินเท้าเราแทนนะคุณผู้ชมอ้าวระมัดระวังดูแลตัวเองกันมาเป็นอย่างดีสุดท้ายมาโดนรองเท้ากินเท้าเข้าไปยังเหลือเล่นน้ำได้อีกวันหนึ่งดูแลตัวเองกันด้วยนะคะสงกรานต์โหดเนาะ
โหดไหม
เท่าที่ผ่านมาเล่าข่าวตั้งแต่เปิดรายการสงกรานต์โหดจริงคุณผู้ชมเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าเด็ก17ค่ะน้องก็ไปเล่นสงกรานต์แต่ปรากฏว่าสงกรานต์ที่เกิดขึ้นของน้องโหดไม่แพ้กันแล้วคุณดู ใส่เข้าหน้าแบบนี้ เละเลยค่ะ
ไม่เกรงใจ
เด็กดู
มหาสงกรานต์ถูกจริงที่บิ๊กซีถึง 15 เมษายนนี้ We Are Fresh น่องติดสะโพกไก่ กิโลละ 79 บาท เป๊ปซี่ 1.45 ลิตร ซื้อ 3 ขวดเพียง 81 บาท พิเศษสมาชิก Big Point ช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที 250 บาท สงกรานต์นี้มาเติมน้ำฟรีที่บิ๊กซีและบิ๊กซีมินิ
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า HiQ 1 Plus Super Gold
ฉลองสงกรานต์ KFC บ้านเราดีที่สุดกับสงกรานต์ bucket เพียง 399 บาท ถึง 24 เมษายนนี้
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
ร้อน
งั้นลองฟิลน้ำแข็งใสไม่ใส่น้ำแข็ง
ลองไหมจ๊ะ
ฮอนฟิลน้ำแข็งใส
หวานเย็นฮอนฟิลน้ำแข็งใส
หวานเย็นชื่นใจฮอนฟิลน้ำแข็งใสลองเลย
เลือกแอร์ให้สุดที่รัก เลือกที่ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสในอากาศ Air Higher UV Cool Series
หลบ UV ไม่มิด แต่ปิดมิดชิดได้ ด้วย Biore UV Aqua Rich ที่มี Micro Defense save ผิวมิดชิด ป้องกันแดดทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน up ผิวดูเด้งสู้ UV ใหม่กันแดดปรับเฉดผิว ดู bright shine ทุก look
ฟันโอลาวาระเบิดความฟินกับคุกกี้ไส้ช็อกลาวา เยิ้มเต็มคำลองเลย
กาบัดกาเถอะรถก็ยังผ่อนอยู่ว่าจะงานจะได้ดี
รถผ่อนอยู่ก็กู้ได้นะเจ้า
TTB Drive รถแลกเงิน รีไฟแนนซ์รถผ่อนอยู่ก็กู้ได้ สมัครผ่านเว็บไซต์หรือติดต่อสาขาใกล้บ้าน TTB Drive มากกว่าสินเชื่อรถเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น
ถ้าเป็นคนอื่นก็คงหัวร้อนไปละแต่พี่เขาใช้แป้งเย็น Snake Brand CBD Dio Calm ช่วยระงับกลิ่นกาย เย็นกาย เย็นใจจนใจเย็นไง ลูกน้องก็รัก ลูกค้าก็ชอบ ดูดีมีอนาคตเลย CBD Dio Calm เย็นกายเย็นใจแป้งเย็น Snake Brand
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจ 100% Head and Shoulders
งานก็เลือกไม่ได้ แต่กาแฟเลือกได้มอคโคนาซีเล็คหอมกำลังโดนคั่วกำลังดี เต็มรสกาแฟมอคโคนาซีเล็คและเอสเปรสโซ่
หอมกลิ่นอะไรอ่ะ หอมกลิ่นพีชจากฉันใช่ไหม
หอม fresh จากเรามากกว่า
หอมทั้งคู่เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ Tom Ford Beauty Perfume 2กลิ่นใหม่ หอมฟินกลิ่นพีชและกลิ่น Fresh Shower แถมหอมนาน 30 วัน
มีขายแล้วที่ 7-Eleven นะ
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ฟันโอลาวาระเบิดความฟินกับคุกกี้ไส้ช็อกลาวา เยิ้มเต็มคำลองเลย
มาไลฟ์สดกันตัดผมมาไม่เข้ากับหน้าไม่ self อะรอผมยาวกว่านี้ก่อน ใช้ซันซิลเลย มี Active Infusion ไบโอตินวิตามินช่วยให้ผมแข็งแรงขึ้น 5 เท่า มันละมาสะบัดผมยาวกัน ใหม่ วิตามินบูสเตอร์ สวยเร็ว ติด speed
เลือกแอร์ให้สุดที่รัก เลือกที่ล้างตัวเองได้ สบาย Air Haier UV Cool Series
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้าสูตรใหม่ มี DHA เพิ่มขึ้น 60% โอเมก้า 369 ผสมใยอาหาร PDX
ได้ไหมครับ
โฟมอสโอเมก้า 369
New Corolla Cross Complete your life ตอบทุกความหมายชีวิต รับดอกเบี้ย 1.89% พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 ถึง 30 เมษายนนี้
สนับสนุนโดยแก้ไอขับเสมหะดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Amado Face Golden 24K Ginseng Mask Bucket มาสก์สีทองมาเป็นถัง ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
8:23 นาทีกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์หน่อยนะครับคุณผู้ชมคุณลุงคนนี้ไม่มีโอกาสได้ฉลองสงกรานต์กับครอบครัวอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าออกมาซื้อของชำในหมู่บ้านออกมาได้แป๊บเดียวเจอช้างป่าหลุดโขลงออกมาจากป่าฮะแล้วพอมันเห็นคุณลุงปุ๊บมันเอางวงตวัดจนร่างแกว่งหลังจากนั้นตามไปกระทืบเหยียบจนเสียชีวิตเลยครับ จุดที่พบศพครับคุณผู้ชมเสียชีวิตอยู่ในพื้นที่ป่าใกล้กับ
จรมาเจอกัน
โอ้โห
เข้าใจว่าญาติของฝั่งหนุ่ม17เขาก็ไม่ธรรมดา
ไม่จบเหมือนกัน
เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันในย่านจรัญสนิทวงศ์ฮะโจไทยไม่มีแผ่วกระทืบกันอีกแล้วทุกพิกัดทุกพื้นที่จริง
โอ้ยเศร้านะคุณผู้ชมแล้ววันนี้ยังไม่จบ
ๆว่าเดือดมาก สงกรานต์วันสุดท้าย
วันสุดท้ายวันนี้น่าจะยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องอย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเลยนะคะเรายังต้องมีชีวิตต้องทำอย่างอื่นกันอีกมากมายแล้วคุณผู้ชมเห็นสงกรานต์แบบนี้บอกแล้วตั้งแต่ตอนต้นเทศกาลเลยว่าตำรวจเขาไม่หยุดทำงานนะคะแม้ว่านายกจะหยุดพักผ่อนไม่เป็นไรแต่ว่าตำรวจต้องคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแม้กระทั่งสืบนครบาลเอ้าไม่หยุดเหรอคะผู้กอง
มีผู้ชายอยู่ในบ้านไม่รู้ไหนผ่ากระจก เปิดประตู ช้าๆเปิดมาเลยเปิดมาเลยเปิดมาเลยช้าๆนะเปิดมา โอเค
ไม่ได้เพราะฉะนั้นเทศบาลถ้าไม่มีคำชี้แจงมีความผิดตามกฎหมาย
ใช่
นี่นายกเทศบาลนี่ปวดหัวแน่กลับมาจากสงก่รานต์เนี่ยงานงอกแน่นอน
ใช ครับ
ค่ะ
ส่วนเหตุการณ์หนึ่งเรารู้จักวิถีของออนิวแล้วมันจะซิ่งไปตามทางต่างๆแต่เขามีทายาทเพราะฉะนั้นพ่อน้องออนิวแล้วก็มีลูกเนี่ยเขาก็เลยต้องว่าสืบทอดวิถีน้องออนิวคราวนี้เนี่ยชาวเน็ตมาดังกะห่าฝนว่าสอนลูกขับรถแบบนี้อันตรายทั้งตัวลูกเองและคนอื่นบนท้องถนนด้วยครับ
พ่อน้องออนิว